สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ พบกับช่อง DLine นะครับผม วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 13 เดือน 10 กันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับ วันนี้ก็จะมี 2 สภาพอากาศนะครับ มีฝนตกหนักช่วงเวลา 9:07 ถึง 11:07 นะครับ และฝนตกธรรมดาช่วงเวลา 21:23 ถึง 23:23 นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเขตจับกันเลย เริ่มต้นในเขตจับระดับต่ำนะครับ ฝนตกธรรมดาก็จะมีโปเกมอนตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ฝนตกหนักกันเลยนะครับผม โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลยนะครับ เรามาต่อกันที่เขตจับระดับสูงกันเลยนะครับ สภาพอากาศฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อในฝนตกหนักกันต่อนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลย วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้บ๊ายบาย